สำหรับเสื้อตัวนี้เราจะใช้เป็นเข็ม ไหมพรมแบบนี้นะคะ มาสอยติดกัน อันนี้เราจะใช้เป็น สองเส้นนะคะ ใช้ได้สองเส้น ร้อยเข็มแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมา เย็บประกบติดกันนะคะ เราจะใช้ ด้านถูก เราจะเอาด้านถูกอยู่ข้างในนะคะ เราก็ประกบติดกันแบบนี้ เอาด้านผิดไว้ข้างนอก ทีนี้เราจะเริ่ม เริ่มจากตรงนี้นะคะ เราก็แทงเข็มลงไป ตรงมุมนะคะ วิธีการเย็บก็เย็บ เย็บปกตินะคะ ก็คือเย็บเราจะดูลายให้เขาตรงกันอย่างเงี้ย ดูลายให้ตรงกันแล้วก็สอยติดกันไป พอเราแทงเข็มไปตรงมุมนะคะ แล้วก็ แทงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บไปได้ไว้ข้างใน เราก็สอยไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ทำเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สอยมาเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้ พอเย็บมา อันนี้นะคะ เราเย็บมาจน จนถึงปลายแขนเสื้อนะคะ เราก็เก็บได้ เก็บย้อนกลับไปอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ตัดได้ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะประกอบแขนเสื้อเข้ากับตัวเสื้อนะคะ เราจะเอาด้านผิดนะคะ ไว้ไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นด้านผิด ส่วนแขนเสื้อเราจะเอาด้านถูกออกมาข้างนอกนะคะ เมื่อกี้ที่เราเย็บก็คือเป็นด้านผิดนะคะ เราก็ กลับตะเข็บออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราจะมาร์กจุดกึ่งกลางเอาไว้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้เราก็มาร์กจุดกึ่งกลางเอาไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือจะอยู่ตรงลายตรงกลาง ทีนี้ก็นับเข้ามาสองลาย ข้างนี้ก็สองลาย ก็จะอยู่ตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็พับแบบนี้ แล้วก็ สอดเข้าไปในตัวเสื้อค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาจุดที่เรามาร์กไว้มาชนกับ ตรงช่วงบ่าที่เราเย็บ ติดกันแบบนี้นะคะ ตรงช่วงตะเข็บ เราก็จะมาร์กจุดเข้าไว้ด้วยกันค่ะ แล้วก็ตรง ตรงตะเข็บ แขนเสื้อนะคะ ก็จะมาชนกับตรงช่วงใต้ท้องแขนเสื้อนะคะ ตรงกึ่งกลาง ก็จะประมาณนี้ เราก็จะมาร์กจุดไว้นะคะ ตรงนี้เราก็มาร์กจุด ตรงตรงแขนเสื้อก็คือเป็นรอยตะเข็บนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดกึ่งกลาง ระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง ก็จะอยู่ตรงช่วงลายนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงช่วงกึ่งกลางตรงนี้พอดีนะคะ กึ่งกลางลายตรงนี้นะคะ เราก็มาจุดไว้ ทีนี้เราก็จะมา เย็บติดกันนะคะ เราก็จะไล่ไปนะคะ เริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ไล่มานะคะ ไล่มาเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ เราก็มาถึงตรงนี้ตรงจุดที่เรามาร์กไว้ก็จับให้เขาตรงกันนะคะ แล้วก็เย็บไล่มาเรื่อยๆ ก็จะพอดีกันนะคะ เพราะเราคำนวณ ความยาวเอาไว้พอดีนะคะ เนี่ยก็จะไล่มาเรื่อยๆ ก็จะมาถึงจุดที่เราเริ่มต้น อันนี้ก็คือวิธีการเย็บ ประกอบแขนเสื้อกับตัวเสื้อนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะเริ่มจากตรงนี้นะคะ ก็คือตรงที่เป็นตะเข็บกับตรงนี้นะคะ แล้วก็แทงเข็ม ไปเลยนะคะ แบบนี้ ของเราก็จะใช้วิธี เก็บปลายแบบนี้นะคะ แล้วก็ แทงที่หลักถัดไปนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปทีละหลัก แทงตรงโซ่หลักถัดไปนะคะ เราก็จะใช้วิธี ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนรอบ แล้วก็ ทำเย็บไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทำจนรอบเลยนะคะแล้วก็มาเก็บได้ เราก็นำแขนเสื้อมาเย็บติดกับตัวเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสองข้าง พอเราทำเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาทำลายริมรอบคอค่ะ ลายริมรอบคอของเราก็จะทำเป็น คอทอสี่หลักนะคะแล้วก็ทำปุ่ม คอทอสี่หลักแล้วก็ทำปุ่มแบบนี้นะคะ เราก็จะเริ่มจากตรงช่วงบ่าอันนี้เราไม่ได้ทำให้ดูนะคะเพราะตรงนี้ทำไม่ยากนะคะ ก็ให้เราเริ่มจากตรงช่วงบ่านะคะเริ่มจากตรงช่วงบ่าแล้วก็ ขึ้นคอทอมาสี่หลักแล้วก็ทำปุ่มทำปุ่มก็คือทำโซ่สามเลื่อนห่วงเสร็จแล้วก็คอทอมาสี่หลักแล้วก็ทำปุ่ม ทำแบบนี้ไปจนรอบคอเสื้อนะคะอันนี้ก็คือลายริมรอบคอเสื้อ ของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนลายริมรอบวงแขน ลายริมรอบแขนเสื้อแล้วก็ชายเสื้อนะคะเราก็จะทำเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราทำเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างเดี๋ยวเราจะทำแขนเสื้ออีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะเริ่มต่อได้ตรงช่วง ตรงรอยต่อนี่นะคะตรงตะเข็บข้างข้างใต้แขนเสื้อนะคะตรงช่วง ตรงนี้นะคะ รอบวงรอบแขนเสื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะมาต่อตรงที่เป็นตะเข็บตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อตรงประมาณ ตรงนี้นะคะ ในช่องแรกช่องแรกตรงนี้นะคะ เราจะทำด้ายให้เป็นปมก่อนนะคะ เราก็จะมาเริ่มตรงช่องแรกตรงนี้เป็นตะเข็บนะคะเราก็เริ่มช่องแรกตรงนี้ แล้วก็ล็อกไปทีหนึ่งนะคะ เราก็ขึ้นโซ่สามค่ะ จากนั้นก็ทำพอหนึ่งคอสองครั้งนะคะ ลงไปในช่องเดิมค่ะ แล้วก็คอทอลงไปในช่องถัดไปค่ะ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ พอหนึ่งคอสองครั้งลงไปในช่องเดิมค่ะ แล้วก็คอทอในช่องถัดไปค่ะ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ พอหนึ่งคอสองครั้งลงไปในช่องเดิมค่ะ แล้วก็คอทอในช่องถัดไปค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยนะคะ ลายริมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเวลาทำเสร็จแล้ว ก็จะเป็นเหมือนอีกข้างหนึ่งที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ลายริมก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ รอบชายเสื้อก็ทำเหมือนกันนะคะ รอบชายเสื้อก็ทำลายริมเหมือนเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำให้เสร็จแล้วมาเจอกันอีกทีตอนที่ถักเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเสื้อที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ขนาดรอบอกอยู่ที่ สามสิบสอง นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ สิบเก้า นิ้ว แขนยาวเราจะวัดจากช่วงช่วงบ่าลงมานะคะ จะได้ความยาวของแขนเสื้ออยู่ที่ เก้า นิ้ว ส่วนรอบวงแขนจะอยู่ที่ สิบหก นิ้ว แล้วก็ความกว้างของแขนเสื้อนะคะ ก็คือรอบปลายแขนเสื้อจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ สำหรับเสื้อตัวนี้ก็ถักเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในแบบเสื้อตัวต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ